Plan ทริป Fukuoka Day7 สายมูจะต้องถูกใจวันนี้
เริ่มเลยตั้งแต่ที่แรก
เดินเล่นยามเช้ามา 14 นาทีจากสถานี Hakata ก็ถึงศาลเจ้าคุชิดะละ เป็นศาลเจ้าโบราณอายุ 1,200 ปีที่มีรูปเคารพเทพเจ้าองค์สำคัญของศาสนาชินโต คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยจะมาขอพรเกี่ยวกับสุขภาพให้มีอายุยืนยาวแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจที่สำคัญสุดๆ ก็คือศาลเจ้าเนี่ยเขาจะมีเทศกาลฮากาตะกิออนค่ะ ที่ทุกคนจะมาตั้งขบวนแห่เสลี่ยงยักษ์ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลย คือของจริงใหญ่มาก ขอพรเสร็จเดินต่อมาประมาณ 9 นาทีค่ะ มาที่เพนสต็อกเทนจินเป็นคาเฟ่ใต้ slope บันไดที่น่ารักกับบรรยากาศอบอุ่นข้างในขายเบเกอรี่หลากหลายสุดๆ เยอะเยอะจนเลือกไม่ถูกก็เลยวางแผนว่าเราจะกินเช้านี้และซื้อกลับไปกินบนเครื่องด้วย ให้เพื่อนๆดูร้านนี้คือแบบแนะนำมากๆนะคะ อยากป้ายยาให้มาลองกันอวบทุกอย่างแล้วก็อร่อยด้วย ขนมปังเขามีหลายแบบมากทั้งเปลือกแข็งทั้ง sourdough แล้วก็แบบนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเลยจริงๆ ส่วนตัวพลอยชอบเห็ดกับซอสขาวค่ะ มัน feel คาโบนาร่ามากแล้วกลับไปมันนุ่มอ่ะแบบโอ้ยฟินขึ้นสวรรค์แล้วความที่เราจะซื้อกลับไปด้วยไงเราก็เลยแบบเออ take away ทีเดียวนั่งไม่ได้นะคะ ร้านเขาเล็กๆเองอ่ะกินนี่คือกินนี่ take away ก็คือต้อง take away ของจริงค่ะ พอรอรับกาแฟเรียบร้อยก็ไปต่อกันจ้าเดิน 10 นาทีไปที่เทนจิน Station นะคะ ขึ้นนิชิเตสึเทนจินโอมุตะไลน์ค่ะ เป็นดาไซฟุ Express นั่งประมาณ 16 นาที ลงที่สถานีนิชิเตสึโกโจ Station เดินต่ออีก 5 นาทีก็ถึงละหนึ่งใน Starbucks Concept Store ที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น คือเขาใช้ไม้มาประกอบกันโดยไม่ใช้ตะปู เป็นเทคนิคขึ้นโครงบ้านสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่เรียกว่าคิกุมิพอมาเห็นด้วยตาจริง ๆ แล้วนะ อลังการมากรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดเลยที่มาดาไซฟุค่ะ คือมันสวยแล้วก็ทำให้บรรยากาศด้านในดูโรแมนติกอบอุ่นขึ้นเลยท่ามกลางความหนาว ซึ่งวันนี้หนาวที่สุดลมแรงสุด ได้มัทฉะมาแล้วก็ออกไปกินด้านนอกกันค่ะ เพราะว่าเราเลือกแบบ take away อีกแล้ว
สุดถนนก็จะเจอกับศาลเจ้าดาไซฟุที่นี่เขามาขอให้เรียนเก่ง แต่ใดๆคือเครื่องรางที่นี่มีสารพัดครบทุกด้านไม่ว่าจะขอการงานการเงินประสบความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรง ซื้อไปเป็นของฝากเพื่อนๆได้เลยดีไซน์น่ารักกรุบดูดีอ่ะเปลี่ยนมาขนมแล้วนะ อันนี้เป็นขนม must have ดาไซฟุค่ะ อุเมกาเอโมจิ โมจิกิ่งบ๊วยแต่จริงๆก็คือแป้งโมจินุ่มๆแล้วข้างในเป็นอังโกะหรือถั่วแดงค่ะ ถ้าใครมีบินกลับตอนเย็นดาไซฟุเป็นที่ที่หนึ่งที่ใช้ครึ่งวันเช้าได้เลยค่ะ แล้วค่อยกลับ ค่อยออกไปดาไซฟุ 10 โมงแล้วกลับเข้ามาเทนจินตอนบ่าย3เรากำลังเดินไปตึก X Lot ค่ะ ตั้งใจจะไปกินเทมปุระฮิราโอะ
พลอยชอบที่นี่ที่สุดเลย คือพอเรากดเลือกว่าเราจะเอาเซตไหนแล้วอะเขาจะทอดเทมปุระใหม่มาให้เราชิ้นต่อชิ้น เราได้กินทุกอย่างตอนที่มันยังร้อนอยู่โดยที่ไม่ยมไม่อมน้ำมันเลยอร่อยมากๆใจคือไม่อยากให้ร้านนี้ mass ค่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่น local เนี่ยเขาก็กินที่นี่กันอยู่แล้ว มันมีคิว แต่ว่าพลอยไปตอนบ่าย3ไงจะกลางวันก็ไม่กลางวันจะมื้อเย็นก็ไม่นะคะ ก็เลยได้เข้าเลยโชคดีสุดๆ แต่ไม่มีภาพรวมของอาหารมื้อนี้นะคะ เพราะว่ามาถึงปุ๊บเข้าปากปั๊บอร่อย ล้ำขนาด
สุดท้ายต้องขึ้นเครื่องกลับแล้วนะคะ ก็เลยมาซื้อของฝากที่ห้างบนสถานีฮากาตะ เอาจริงๆ แค่ตรงสถานีเนี่ยก็น่าจะ4ห้างแล้วนะคะ คนสามารถ spend time ได้ทั้งวันเลย ถ้าคนชอบช้อปปิ้งอะนะ
ยังไม่วายกินโมจิสตรอเบอรี่เป็นอย่างสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องค่ะ มันฉ่ำสุดๆอะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่แล้วก็เป็นไส้สตรอเบอรี่อีก
เดินทางกลับแล้วค่ะ สัญญาว่าจะมาแชร์ plan ทริปให้อีก ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยินดีตอบมากๆ